สวัสดีครับนักเรียนครับพบกับรายการฟิสิกส์วันละข้อกับพ่อโตนะครับ วันนี้พูดถึงเรื่องการเคลื่อนที่แนวตรงด้วยความเร่งนะครับและประเด็นที่จะนำเสนอพวกเราก็จะ พูดถึงเรื่องสมการการเคลื่อนที่ด้วยความเร่งนะครับ สำหรับความเร่งในระดับของพวกเรานะครับเราจะพูดเฉพาะความเร่งคงที่เท่านั้นนะครับความเร่งคงที่ความเร่งเราแทนด้วยตัว A นะครับ ยกตัวอย่างสถานการณ์เช่นมีรถอยู่คันหนึ่งนะครับเริ่มเคลื่อนที่ จากหยุดนิ่งนะครับปกติรถก็จะหยุดนิ่งอยู่ก่อนนะครับ ถ้าหยุดนิ่งเนี่ยเรา ใช้ ตัว u แทนด้วยความเร็วต้นแล้ว u ตรงนี้ก็จะจะเป็นศูนย์นะครับเมื่อเคลื่อนที่มาสักพักหนึ่งเมื่อเราเหยียบคันเร่ง นะครับรถก็จะมีความเร็วมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ สมมุติว่า ตำแหน่งที่เราสนใจคือตำแหน่งตรงนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นตำแหน่งตรงนี้ ตัว u ก็จะเป็น u ใหม่นะครับ เป็นเป็น u ที่มันไม่เป็นศูนย์นะครับสมมุติว่าเราเราเริ่มสังเกตวัตถุที่ตำแหน่ง A ตรงนี้นะครับ ที่ตำแหน่ง A ตรงนี้ก็จะมีความเร็วต้น u ซึ่งซึ่งไม่เป็นศูนย์นะครับอันนี้อันนี้ก็แล้วแต่ว่าสถานการณ์ ว่าเราสนใจตรงไหนนะครับถ้าเราสนใจตั้งแต่เริ่มต้นก็ u ก็จะเป็นศูนย์นะครับแต่ถ้า เราสนใจตอนที่รถมันวิ่งมาพักแล้วนะครับ u ก็ก็ไม่เป็นศูนย์ก็ได้นะครับทีนี้ ถ้า u ตรงนี้มีความเร็วค่าหนึ่งนะครับเมื่อมีความเร่งก็จะมีความเร็วเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจน เคลื่อนที่มาปั๊บมาถึงที่ตำแหน่งตรงนี้ นะครับสมมุติว่าตำแหน่งตรงนี้เป็นตำแหน่ง B นะครับเนื่องจากวัตถุเคลื่อนที่ความเร่งเพราะนั้นความเร็วก็จะเปลี่ยน ความเร่งในที่นี้คงที่ความเร็วเปลี่ยน เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็จะมีสมมุติเป็นความเร็วเป็นเป็น v นะครับตัวแปรเราก็ใช้เป็นตัวแปรใหม่ขึ้นมานะครับทีนี้ปริมาณที่เกิดขึ้นระหว่างนี้ นะครับระยะตรงนี้ ก็จะเกิดระยะทางขึ้นนะครับซึ่งเรา เราใช้ตัว s แทน <coughs> นะครับ แล้วก็ปริมาณที่เกิดขึ้นอีกตัวนึงก็คือคือเวลานะครับเวลาเราแทนด้วยตัว t นะครับเพราะนั้น ตัวหลักๆก็จะมีอยู่ห้าตัวนะครับมีตัว ตัว A ตัว U ตัว V ตัว T ตัว S นะครับ อ่ะทีนี้ เรา เริ่มที่นิยามของความเร่งนะครับความเร่งเรามีนิยามว่า ความเร่งเนี่ยคือความเร็วที่เปลี่ยนไปในหนึ่งหน่วยเวลานะครับความเร็วที่เปลี่ยนไปตอนแรกเนี่ยความเร็ว u ตอนหลังความเร็วเป็น v เพราะนั้นความเร็วที่เปลี่ยนไปก็คือ เอาตอนหลังตั้งลบด้วยตอนแรกดังนั้น v ลบ u หารด้วยหน่วยเวลาในที่นี้ก็คือก็คือตัว t นะครับ เพราะฉะนั้นสมการเริ่มต้นมันก็คือสมการนี้นั่นเองนะครับ เป็นนิยามของความเร่ง นะครับ นิยามของความเร่ง อ่ะ ทีนี้ จากสมการที่หนึ่งนะครับ จากสมการที่หนึ่ง เรา ย้าย t ไปคูณ a นะครับ ย้าย a t เนี่ยมันหารอยู่ได้ย้ายไปคูณนะมันมันจะมันก็จะเป็น at นะครับ เท่ากับฝั่งนี้ v ลบ u อ่าแล้วเราก็ย้าย u อีกครั้งหนึ่ง u นะเครื่องหมายลบเราย้ายไปตรงกันข้ามย้ายไปบวกนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้เป็น u บวกกับ at เท่ากับ v จัดสมการใหม่ให้สวยงามย้าย v ซ้ายเท่ากับขวาแสดงว่าย้ายข้างหลังมาข้างหน้ามันก็เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ v เท่ากับ u บวก at แล้วเราก็บอกว่าสมการนี้คือ สมการที่สองนะครับ ซึ่งก็แค่เปลี่ยนรูปนิดหน่อย แค่ย้ายข้างสลับไปสลับมานั่นเองนะครับ อ่ะ ไปสองสมการแล้วนะครับอ่ะต่อไป ขอย้อนกลับมาที่ รูปภาพตรงนี้นิดนึงนะครับ ถ้า เราต้องการที่จะเขียนกราฟนะครับ ต้องการที่จะเขียนกราฟ ความสัมพันธ์ระหว่าง ความเร็ว นะครับ ความเร็วกับเวลา นะครับ ความเร็วเป็นเมตรต่อวินาที เวลาหน่วยเป็นววินาทีนะครับ ถ้าวัตถุเริ่มเคลื่อนที่จาก สมมุติเราสนใจที่ตำแหน่ง A นะครับ ตรงนี้วัตถุจะมีความเร็ว u เพราะฉะนั้น u ก็จะไม่เป็นศูนย์นะครับ ตรงนี้เป็นตำแหน่งของ u นะครับ อ้าว แล้ววัตถุมีความเร่งคงที่ ความเร็วก็จะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น นะครับ เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับ กราฟมันก็จะเป็นเส้นตรงนะครับ เมื่อเมื่อเคลื่อนที่ไปถึงจุด B ก็จะมีความเร็วเท่ากับ ความเร็วเท่ากับ v นะครับ ดูแนวเนี้ย ตรงนี้มีความเร็วเท่ากับ v นะครับ เส้นกราฟ ก็ลากตรงๆไปเลย เป็นเส้นตรงนะครับ เส้นตรงหนึ่งเส้น แล้ว ตรงเนี้ย ก็จะใช้เวลา t นะครับ ตรงนี้ใช้เวลา t นะครับ ทีนี้ ในเรื่องนี้นะครับ มันจะมี พื้นที่ใต้กราฟแล้วก็ความชันนะครับ เรื่องความชันเรื่องพื้นที่ใต้กราฟ เป็นเรื่องที่ที่เราสนใจนะครับ โดยปกติแล้วฟิสิกส์มันจะจะมีการทดลอง แล้วการทดลองก็จะบันทึกข้อมูล แล้วก็สร้างเป็นกราฟขึ้นมานะครับ แล้วมันก็จะได้กราฟที่ มีความชัน ต่างๆนะครับนั้นปริมาณที่เราสนใจส่วนใหญ่ก็จะเป็นความชันกับพื้นที่ใต้กราฟนะครับ ตรงนี้รายละเอียดของมันก็จะจะนำไปสู่เรื่องแคลคูลัสนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิป สอนเรื่องแคลคูลัสนะครับ เป็นการเฉพาะสักสักอันหนึ่งเลยนะครับ แคลคูลัสถ้าเข้าใจก็ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ความชันเส้นตรงหนึ่งเส้นตรงเนี้ยความชันก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งค่า นะครับ เมื่อกี้เราบอกว่าวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร่งเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงไปนะครับ ความชันของเส้นเส้นตรงเนี่ยก็จะมีหนึ่งค่า ซึ่งความชันก็คือค่า a นั่นเองนะครับเดี๋ยวจะมีรายละเอียดอยู่ในอีกหัวข้อหนึ่งนะครับ แล้วอีกอันนึงก็คือพื้นที่ใต้กราฟนะครับ พื้นที่ใต้กราฟในที่นี้ก็คือพื้นที่ พื้นที่ตรงนี้นั่นเองนะครับ พื้นที่ตรงเนี้ย พื้นที่ใต้กราฟ เอาใหม่นะครับ วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วต้น u นะครับ แล้วก็เคลื่อนที่ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงจุด B ความเร็วเปลี่ยนเป็น v นะครับ ใช้เวลา t เราก็สนใจพื้นที่ใต้กราฟตรงนี้นะครับ สังเกตพื้นที่ใต้กราฟตรงนี้ พื้นที่ ใต้กราฟตรงนี้จะเป็นรูป สี่เหลี่ยม คางหมูนะครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู เพราะฉะนั้นจาก พื้นที่ใต้กราฟตรงนี้ เราก็นำมา หา การกระจัดได้หรือระยะทางนะครับ เราบอกว่า พื้นที่ใต้กราฟเท่ากับ ระยะทางนะครับ S เท่ากับพื้นที่ใต้กราฟ นะครับ S ในที่นี้คือ พื้นที่ของสี่เหลี่ยมคางหมู สูตรคางหมูคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณ ผลบวกด้านคู่ขนาน แล้วก็คูณกับสูงนะครับ ทีนี้ดูจากรูป หนึ่งส่วนสอง ผลบวกของด้านคู่ขนาน ด้านที่ขนานกันก็คือด้าน ด้าน ด้านนี้กับด้านนี้นั่นเองนะครับ ด้านซ้ายก็คือ u นะครับ ด้านหลัง ด้านขวา ด้านขวาก็คือ v เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้ u บวก v นะครับ แล้วก็ส่วนสูง ส่วนสูงคือเส้นที่วัดจาก ด้านที่ขนานกัน นะครับ ซึ่ง ก็คือค่า t นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น จากพื้นที่ใต้กราฟตรงนี้เราก็จะได้สมการอีกหนึ่งสมการก็คือ s เท่ากับ u บวกกับ v ส่วนสอง คูณ t สองอยู่ตรงนี้เราแค่เลื่อนเข้ามาข้างข้างล่างนี่เลยก็เป็นสมบัติของ เลขปกตินะครับเราก็ได้สมการอีกสมการหนึ่ง s เท่ากับ u บวก v ส่วน สอง t นะครับ หรือเราสามารถที่จะ อธิบายสมการนี้ด้วยวิธีอื่นก็ได้นะครับ คล้ายๆกัน เราอาจจะหาความเร็วเฉลี่ยเอา u บวก v ส่วนสอง ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ในที่นี้ขอขอใช้วิธีนี้นะครับได้สาม สามสมการแล้ว นะครับ เอาไล่ตั้งแต่ความเร่ง v เท่ากับ u บวก at อ่าแล้วก็ s เท่ากับ u บวก v ส่วน สอง t อ่าต่อไป สูตรที่สี่นะครับ สูตรที่สี่ สูตรต่อไป เป็นการนำค่านะมาแทนนะครับนำค่ามาแทน แบ่งครึ่งนิดนึง ตรงนี้ เรานำสมการที่ นำ นำสมการที่สองนะครับแทน ในสมการที่สามนะครับ สังเกตตัว v เนี่ยเท่ากับ u บวก at แล้ว สมการที่สามจะมีตัว v อยู่ตัวหนึ่งเพราะนั้นเราเราแค่นำไปแทนค่านะครับ นำไปแทนค่า นำ v เท่ากับ u บวก at ตรงเนี้ยนะครับไปแทนค่าที่ตรงนี้ นะครับ ก็จะได้ s นะครับจะได้ s พอหรือเปล่าเนี่ย s เท่ากับ u บวกกับ u บวก at นะครับ ส่วนสองเหมือนเดิมคูณ t เข้าไป อ่านะครับอ่ะทีนี้ก็ จัด รูปของสมการใหม่ u บวก u ก็ได้ สอง u นะครับ บวกกับ at ตรงนี้หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสอง t นะครับจากนั้น ใช้สมบัติการแจกแจงคูณเข้าไปคูณเข้าไปนะครับ t ส่วนสอง t ส่วนสองไปคูณกับ สอง u นะครับสองกับสองตัดกันได้ นะครับเดี๋ยวขอทำละเอียดแล้วกัน นะครับ t ส่วนสองคูณด้วย สอง u นะครับบวกกับ t ส่วนสองคูณด้วย at นะครับอ่ะ ตรงนี้ ตัดตัดอ่ะตรงนี้มันก็จะได้ ut นะครับ t คูณ at ก็ได้ t กำลังสองนะครับตรงนี้ก็จะได้เศษหนึ่งส่วนสอง at ยกกำลังสองนะครับ ก็ เรา ก็ได้อีกหนึ่งสมการนะครับ ตรงนี้เราก็บอกว่า s เท่ากับ ut บวกเศษหนึ่งส่วนสอง at ยกกำลังสองเป็นสมการที่ ที่สี่นะครับ สี่สมการแล้วต่อไปก็ใช้การแทนค่าเหมือนเดิมนะครับ จากสมการที่หนึ่งนะครับ จากสมการที่หนึ่ง จากสมการที่หนึ่งเราเราย้าย t กับ a สลับกันนะครับ a เท่ากับ v ลบ u ส่วน t ก็เปลี่ยนใหม่นะครับจาก จากสมการที่หนึ่งเราจะได้ t เท่ากับ อะไรครับ เราย้าย t มาไว้ข้างหน้า เพราะฉะนั้นตรงนั้นก็จะได้ v ลบ u ส่วน a นั่นเองนะครับ v v ลบ u ส่วน a นะครับ จากนั้นเรานำ ค่านี้ ไปแทนใน แทนในสมการที่สามนะครับ นำค่านี้ไปแทนในสมการที่สาม สมการที่สามของเราอยู่ด้านบนนี้เองนะครับ เรานำ t เท่ากับค่านี้เอาไปแทนเข้าไปตรงนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า ก็จะได้ว่า s เท่ากับ u บวก v ส่วนสองคูณด้วย v ลบ u ส่วน a นั่นเองนะครับส่วน a ต่อไป จัดรูปให้สวยนิดนึง u บวก v เราสลับ การบวกมันสลับกันได้ เพราะนั้นก็จะเขียนเป็น v v บวก u แทนนะครับ คูณด้วย v ลบ u นะครับ ข้างล่างเอามาคูณกันสองคูณ a ได้ สอง เอ นะครับ นำ สอง เอ เนี่ยไปคูณ ด้านซ้าย s นะครับ ก็จะได้เป็น สอง เอ เอส นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเหลือ v บวก u คูณกับ v ลบ u นะครับ ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปก่อนม สาม <coughs> นะครับ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่เราบอกว่า ถ้าตัวหน้าบวกตัวหลัง คูณกับตัวหน้าลบตัวหลัง มันจะได้เราเรียกว่าผลต่างกำลังสองนะครับตัวนั้นตรงนี้จัดใหม่ สอง เอ เอส เราก็จะบอกว่าหน้ากำลังสองลบด้วย หลังกำลังสอง จัดให้สวยงามก็ย้าย u มาฝั่งนี้ นะครับ เดิมมันก็หมายลบย้ายมาบวกนะครับ บวกกับ สอง เอ เอส ก็จะได้เท่ากับ v กำลังสอง จัดใหม่อีกครั้งหนึ่งย้ายซ้ายมาขวาย้ายขวาไปซ้ายก็จะได้ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก สอง เอ เอส แล้วเราก็บอกว่าอันนี้เป็นสมการที่ ห้า นะครับดังนั้นหลักๆสมการของการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงก็จะมีอยู่ ห้า สมการหลักๆนี้นะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่ง มี ตัว A ตัว U ตัว V ตัว T ตัว S นะครับ ก็ลองไล่สมการดูไล่มาตั้งแต่ นิยามของความเร่งนะครับจะได้สมการที่หนึ่งแล้ว ย้ายข้างนิดหน่อยได้สมการที่สอง นะครับพื้นที่ใต้กราฟได้สมการที่สาม แล้วก็แทนค่าก็ได้สี่ แล้วก็แทนค่าเข้าไปก็ได้เป็นสมการที่ห้านะครับ หลักๆที่เราใช้ก็มีอยู่ห้าสมการนะครับเอาเขียนมาอีกครั้งหนึ่ง มีอะไรบ้างครับหนึ่ง นิยามของความเร่ง A เท่ากับ V ลบ U ส่วน T นะครับสอง V เท่ากับ U บวก เอ ที นะครับสาม S เท่ากับ U บวก V ส่วนสองคูณด้วย T นะครับสมการที่สี่ S เท่ากับ ยู ที บวกเศษหนึ่งส่วนสอง A เอ ที ยกกำลังสองแล้วก็สมการ ที่ห้า คือ V กำลังสองเท่ากับ U กำลังสองบวกสอง เอ เอส นะครับเป็นสมการหลักที่เราใช้ในกรณีที่ความเร่งคงที่นะครับตัว A คงที่ A คงที่และ วัตถุเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงนะครับ อย่าลืมนะครับสำคัญมากนะครับ สมการสี่ ห้าสมการนี้ นะครับเป็นสมการหลักที่ใช้ในฟิสิกส์ทุกเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราจะต้องให้ความสำคัญตรงนี้นะครับสอนในห้องกับพวกเราก็มักจะพูดเสมอว่า ตรงนี้เป็นเป็นหัวใจสำคัญเรื่องหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากให้พวกเราลอง ลองลองศึกษาลองปฏิบัติดูนะครับลองฝึกทำดู แล้วก็จะมีโจทย์ ให้พวกเราได้ลองทำนะครับ โดยใช้ สมการห้าสมการเหล่านี้นะครับเอามีโจทย์ตัวอย่างตรงนี้ เดี๋ยวยังไงพวกเราลอง ลองฝึกทำดูนะครับ อ่าโอเค นะครับโจทย์บอกว่าวัตถุเคลื่อนที่ในแนวตรงด้วย จากจุดนิ่งนะครับตอนนั้นตอนนั้นคือ u u เป็นศูนย์นะครับด้วยความเร่งเท่ากับห้าตรง a เท่ากับห้า ขณะวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสี่สิบห้าตรงนี้คือตัว v นะครับแล้วถามว่าเคลื่อนที่มาแล้วกี่วินาทีก็คือตัว t นั่นเอง เป็นสมการที่เกี่ยวข้องก็น่าจะนำมาใช้หนึ่งมี v มี u มี a มี t เราก็น่าจะใช้จาก v เท่ากับ u บวก at แทนค่าเข้าไปเลยครับสี่สิบห้าเท่ากับ u คือศูนย์บวกกับ a คือห้าคูณ t นะครับฝั่งนี้ก็ได้ สี่สิบห้าเท่ากับ ห้าที เพราะฉะนั้น t เดียวก็ย้ายห้าไป หารได้เท่ากับ เก้า วินาทีนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็บอกว่า วัตถุ เคลื่อนที่มาแล้ว เก้า วินาทีก็เป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ ฝากพวกเราไปลองศึกษาและลองทำดูนะครับ โอเคครับ คลิปนี้คงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ